Xiaomi 12S Ultra เผยดีไซน์จริงโชว์เครื่อง ในเรื่องของกล้องหลังที่มาพร้อมกับ Leica แล้วก็เซ็นเซอร์ของ Sony IMX 989 ขนาดใหญ่ที่ 1 นิ้ว เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยเขาเอาเรื่องกล้องจริง ๆ จัง ๆ มากเลยสำหรับแบรนด์ Xiaomi ROG Phone 6 เผยสเปคก่อนเปิดตัวนะครับ จัดเต็มเอาใจสายเกมเมอร์ด้วยหน้าจอลื่นไหล refresh rate 165 Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 และให้แรมมาสูงมากถึง 18 กิก ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน และจากที่มีข่าวลือมาพักนึงแล้วแหละ ล่าสุดก็มีภาพหลุดโปสเตอร์โชว์ดีไซน์ของตัวเครื่องจริง Xiaomi 12S Ultra ออกมาแล้วนะครับ กับว่าที่โทรศัพท์มือถือตัวท็อปกล้องจัดเต็มจาก Leica เป็นรุ่นแรกของทางค่ายด้วย Xiaomi 12S Ultra จะมาพร้อมกับโมดูลกล้องขนาดใหญ่นะครับที่มีการดีไซน์ไปจากรุ่นก่อนหน้านี้แตกต่างออกไปนะครับ อย่างสิ้นเชิงเลย มาพร้อมกับการประทับกาโลโก้ Leica นะครับไว้ชัดเจน นอกจากนี้เนี่ยยังยืนยันในเรื่องของกล้องตัวหลักครับเป็นของ Sony IMX 989 รุ่นใหม่นะครับที่มีขนาดใหญ่ถึง 1 นิ้ว และมีการเปิดเผยในเรื่องของภาพถ่ายนะครับด้วยเช่นเดียวกัน จากสเปคอื่นๆนั้นเชื่อว่า Xiaomi 12S Ultra นั้นคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 และหน้าจอ AMOLED ขอบโค้งทั้ง 2 ด้านนะครับ ความคมชัด QHD Plus Refresh Rate 120 Hz และก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ในเรื่องของฟีเจอร์ที่น่าสนใจของตัวกล้องแบบใหม่ของเขารวมถึงราคาด้วย เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเปิดตัวแล้วมาอัปเดตกัน เดือนกรกฎาคมนี้นะครับถือว่าเป็นเดือนแห่งการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่เรียกว่ามากมายเลยทีเดียว ซึ่งอีกหนึ่งในสมาร์ทโฟนเรือธงที่จะเน้นเปิดตัวทำการตลาดในช่วงเดือนนี้ก็คงหนีไม่พ้น ASUS ROG Phone 6 ว่าที่โทรศัพท์มือถือเกมมิ่งตัวแรง และล่าสุดนะครับได้มีภาพชัดๆของตัวเครื่อง ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยจะมีดีไซน์แบบไหนออกมาเป็นที่เรียบร้อย ภาพดังกล่าวถูกเปิดเผยมาจาก Tipster นะครับแหล่งข่าวหลุดขาประจำอย่าง Evan Blass ที่มีความน่าเชื่อถือได้สูงในวงการเลย ได้ปล่อยภาพ ROG Phone 6 ให้เราได้เห็นกันโดยสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวตัวนี้จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับ ROG Phone 5S รุ่นก่อนหน้านี้ โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล AMOLED ตัวเครื่องบางเฉียบนะครับ ขนาด 6.78 นิ้วในเรื่องของขอบหน้าจอและขนาดหน้าจอนะ และในเรื่องของ RAM นะครับ ตัวนี้ก็ให้มาเยอะอยู่นะครับ เหมาะสำหรับมือถือเกมมิ่ง มีค่า refresh rate หน้าจอ 165 Hz ในส่วนของ Body ของตัวเครื่องนะครับ ดูล้ำโฉบเฉี่ยวนะครับ gaming gear ตามสไตล์เขาเลยมี LED นะครับ เป็นไฟโลโก้ ROG ด้วย กล้องหลังเลนส์หลักนะครับเขาให้มา 64 ล้านพิกเซล มี Ultra Wide Macro นะครับ และในส่วนของชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 ส่วน RAM เนี่ยเขาให้มาสูงสุดที่ 18 กิกนะครับเขาก็จะมีหลายรุ่นให้เราได้เลือกในเรื่องของ RAM ส่วน ROM ก็เช่นเดียวกันนะครับ สูงสุดที่ 512 กิก ในเรื่องของแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์การชาร์จเร็ว 65 วัตต์ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่า ROG Phone 6 เปิดตัวแล้วเนี่ยราคายังไงแรงมากน้อยแค่ไหนมีรุ่นไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อเปิดตัวครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย